นี่มีคอมเมนต์เนาะถามเข้ามาว่าพ่อบ้านทำงานอะไรเห็นทำงานที่บ้านบอกว่าทำงานออนไลน์วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
ที่ทำอยู่จะมีนายหน้า TikTok นะครับกับนายหน้าของ Lazada เดี๋ยวนี้จะมาถอนเงินให้ดูเลยของนายหน้า TikTok นะครับเดือนนี้เงินมันค้างไว้อยู่ที่นี่นะครับ
อือหือ
44,000 อาชีพพวกนี้มันไม่มีความมั่นคงนะครับบางทีก็ได้เยอะเนาะบางทีก็ได้น้อยแต่พอเราได้เยอะเนี่ยเราก็จะต้องเอาเงินนะครับไปจัดการให้มันมั่นคงอย่างเช่นแบบ ลงทุนหรือวางในจุดต่างๆให้มันเกิดผลกำไรในระยะยาวอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมกดถอนยอดเงินคงเหลือทั้งหมดเลยละกัน นี่ปั๊บ 44,977 บาท ค่าธรรมเนียม 1.5 บาทนะครับประมาณ1นาทีอ่ะมันจะเข้าแต่ว่าถ้าอยู่ทำการก็คงยังไม่เข้านะครับต้องรอก่อน
อืมวันนี้วันหยุดด้วย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อน เข้ามาละตอนนี้มี 45,000 บาทในบัญชีนะครับ ก็จะเอาเงินไปจัดแจงซื้อหุ้นต่างๆแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกด้วยนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องถามยืมนะครับไม่มีเหลือหรอก
เราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เข้าวัดเข้าอุทยานแห่งชาติเห็นว่างๆพ่อบ้านก็ทำงานหนักเหมือนกันนะ
ก็ทำงานแต่ก็ไม่เคยถ่ายออกมาไงเพราะว่าจะถ่ายทำไมเนาะนั่งทำงานอยู่ใช่ไหม
อือหือ